อยากให้พวกเอามาให้พรพวกเรา ขอให้อากงอามามีสุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็อยู่เป็นร่มโพล่มไทรให้กับลูกหลานตลอดไป แล้วก็มีความสุขมากๆในทุกๆวันนะคะแล้วก็รักอากงอาม่ามากๆ
อ่า ขอให้หลานๆทุกคนมีความเจริญ มีอายุยืนยาว ได้มรรคได้ผลได้นิพพานพรั่งพร้อมด้วยบริวาร นะกิจการก็เจริญรุ่งเรืองสืบไป ชั่วลูกชั่วหลานชั่วเหลนชั่ววีระผู้ชงตลอดไปเถิดสา
สาธุ
แล้วก็ต้องอันนี้ด้วยอันนี้ด้วยอัน
แล้วก็ต้อง
อ่าอ่าอ่า
นี้
รดน้
อ่ะพร้อมกันเลยพร้อมกันเลย
ด้วยกันอ่ะ พร้อมกันเลย
เอเอวาไม่ใช่เอวา
พร้อมกันทีเดียวเลย
เอวาไม่ใช่แต่ลูก
เออ
จับมือให้
พอพร้อมกันเนี่ยเอออย่างนี้ก็ได้
สุขภาพร่างกายอยู่กับพวกเราไปนานๆนะคะสามร้อยปีหนึ่งพันปีสี่พันปี
เหมือนกัน เออจ้าจ้า เอวาตายก่อน
เป็นไดโนเสาร์
ก็อยู่ด้วยกันนะพร้อมๆกันนะ
ใช่
Each careful step along the byway and more, much more than this, I did it my way. ถ้ายิ้มสบายคงจะพบใครใหม่ ถ้าหัวใจ ไม่มั่นคง แล้วใครจะซื่อตรง คิดไปห่วงและพะวง